อยู่ไหนเนี่ย
ไปทางนู้นอยู่อยู่ศาลพระภูมิ ไปทางศาลพระภูมินู่นนะพิมพ์ต้องไปทางนู้น นี่นี่หันมามองทางนี้นี่นี่มันอยู่บนนี่
แป๊บนึง อะไรวะเนี่ย สายมันเป็นไรเกิน เอาเลยนะ
ไปแล้วครับ ตอนนี้ล่ากระป๋องครับโอ้โหไปนู่นแล้วครับ นี่ครับ
อือหือ
จะได้ไหมครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้โหไปเร็วมากเลยครับ
ไหนวะเนี่ย
ไปทางไหนแล้วครับ ดูดูดูต้นมะยงชิด ไปมะยงชิดบนนู่น
โอ้โหจริงวะ
นี่อยู่ปลายมะยงชิดไงเห็นยัง